เฮ้ย สุดยอด
เด็กโข่ง
นี่
กำลังนั่งชิงช้า เด็กโข่ง พอแล้ว พอแล้ว เฮาสิเล่น
เดี๋ยวเฮาเล่นก่อน
พอแล้ว ให้เฮาเล่นแน่
บ่ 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 เฮาเล่นก่อน
ไม่ ฉันรออยู่
เฮาเล่นก่อน เธอขึ้นก่อนเฮาแล้วเด้ เธอบ่เล่นต่ออีก
พอได้แล้วมั้ง ให้เมียเล่นแน่
ม่วนดีอะดาว
ขอเล่นด้วยสิ
มา
เดี๋ยวเราขอไปเล่นบ้าง ไอ้มาสิ
เห็นบ่ มันไม่น่ากลัวขนาดนั้น เธอกล้าขึ้นจากหม่องหั้นวะ แต่ต้องจับดีๆ นะ จับมั่นๆ นะ ยืนอีก ยืนอีก อีกขั้นหนึ่ง อีกขั้นหนึ่ง อีกขั้นหนึ่ง
เดี๋ยว เฮ้ย พอ
อีก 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 เอา เอา
มาดากนะ ดากมาได้นั่งนะ
เอา ยืน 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 เออ นี่เห็นว่าอีกขั้นหนึ่งอ่ะ จากนั้นก็ไปเลย จับ จับ จับให้มั่น จับให้มั่นแล้วก็ไป เออ
แล้วเธอก็แกว่งสิ แล้วเธอก็แกว่งฉันสิ
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง
เออ
เออ ไป
สนุกมากเลย
ไป
ม่อนแจ่มฟินเวอร์